เรียนท่านคณะกรรมการ การประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน นายชรัณ ชัยพรหม นายวาทิต ระถี นายสมัย ขุมทอง ที่เคารพ โรงเรียนหัวนางามวิทยา ขอต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินภายนอก ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนหัวนางามวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หมู่ที่ ห้า ตำบลยางใหญ่ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง บริหารงานโดย นายเกรียงศักดิ์ คำภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวนางามวิทยา เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลสองถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม มีเขตพื้นที่บริการจำนวน หก หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านหัวนายาง มีสองหมู่คือ หมู่ที่ห้า หมู่ที่เก้า บ้านท่างาม หมู่ที่หก หมู่ที่สิบ บ้านยางใหญ่ หมู่ที่สี่ บ้านน้ำเค็ม หมู่ที่เจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน แยกเป็นระดับปฐมวัยจำนวน ยี่สิบสี่ คน แยกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน เจ็ดสิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษาจำนวน สี่สิบสอง คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนหัวนางามวิทยา บริหารงานแบบมีส่วนร่วม มุ่งสู่มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สานฝันสู่ความเป็นเลิศ ก่อเกิดวิชาชีพ ควบคู่คุณธรรม ก้าวนำเทคโนโลยี บนวิถีพอเพียง พันธกิจ จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ผู้เรียนทุกคนมีความปลอดภัย และได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพเท่าเทียมกัน ปลูกฝังให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ และมีความพร้อม ร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน เป้าประสงค์ หนึ่ง ผู้เรียนทุกคนมีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย มีคุณธรรม จริยธรรม และมีคุณภาพมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาศักยภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ มีทักษะ ความรู้ ความชำนาญ ในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ สาม สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานขั้นพื้นฐาน และบริบทของท้องถิ่น สี่ สถานศึกษามีการบริหารจัดการศึกษาอย่างมีระบบตามหลักธรรมาภิบาล มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมจากชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ห้า สถานศึกษาพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และสภาพแวดล้อม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ กลยุทธ์ หนึ่ง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามหลักสูตรและมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง ขยายโอกาสทางการศึกษาให้ทั่วถึง ครอบคลุมผู้เรียนให้ได้รับโอกาสในการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ สาม ปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ความสำนึกในความเป็นชาติไทย และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ พัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรสู่มาตรฐานวิชาชีพ ห้า การบริหารจัดการศึกษาตามหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน และความร่วมมือกับองค์กรส่วนท้องถิ่น หก มีสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ปรัชญา นัตถิปัญญา สมาอาภา แปลว่า แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญ เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำชุมชน อัตลักษณ์ กิริยาสุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน เอกลักษณ์ สืบสานดนตรีไทย ใฝ่ใจวัฒนธรรม สีประจำโรงเรียน สีแดง สีเหลือง
การประเมินคุณภาพภายนอก การศึกษาประถมวัย โรงเรียนหัวนางามวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนชั้นอนุบาลทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน ชั้นอนุบาลปีที่สอง จำนวน สิบสาม คน ชั้นอนุบาลปีที่สาม จำนวน สิบเอ็ด คน มีคุณครูอนุบาลจำนวนสองท่าน นางปราณีเบ้าจังหาร และนางสมจิตเกตสัญชัย การจัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็ก ด้านร่างกาย เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ โดยเด็กมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน ใช้มือและตาผสานสัมพันธ์ สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างคล่องแคล่ว ดูแลรักษาสุขภาพอนามัยส่วนตน ปฏิบัติจนเป็นนิสัย การรู้จักล้างมือก่อนรับประทานอาหาร และหลังจากออกจากห้องน้ำได้ ปฏิบัติตนตามข้อตกลงด้านความปลอดภัยได้ หลีกเลี่ยงสภาวะที่เสี่ยงต่อโรค สิ่งเสพติด ระวังภัยบุคคล และสถานการณ์ที่เสี่ยงอันตรายได้ ด้านอารมณ์จิตใจ เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ ควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้ เหมาะสมตามวัย ร่าเริงแจ่มใส รู้จักยับยั้งชั่งใจ อดทนรอคอย เข้าแถวตามลำดับก่อนหลัง ยอมรับและพอใจในความสามารถ ผลงานของตนเองและของผู้อื่น เคารพสิทธิ์ รู้หน้าที่ รับผิดชอบ มีจิตสำนึก และค่านิยมที่ดี มีความมั่นใจ กล้าแสดงออก กล้าพูด มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น รู้จักแบ่งปัน ชื่นชม และมีความสุข กับศิลปะดนตรี มีสมาธิ สามารถเข้าร่วมสวดมนต์ อาราธนาศีล และสมาธิได้ โรงเรียนจะมีกิจกรรมสวดมนต์ยาวทุกวันพระ โดยเด็กสามารถนั่งสวดมนต์ยาวตอนเช้าร่วมกับพี่ๆได้ ด้านสังคม เด็กมีพัฒนาการด้านสังคม การปลูกฝังค่านิยม ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เช่นการฝึกการเข้าแถว เคารพธงชาติในทุกเช้า การปฏิบัติตามกฎระเบียบ ผู้น้อยเคารพผู้ใหญ่ ผ่านกิจกรรมภารวธรรม ช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมได้ โดยเด็กสามารถปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ของทางโรงเรียน เช่น การเดินแถว ปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน ช่วยเหลือตนเอง เช่น การสวมรองเท้าเอง การรับประทานอาหารกลางวัน การล้างถาดอาหาร ดื่มนม แปรงฟัน และเก็บที่นอนด้วยตนเองได้ ดำรงตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง การมีวินัยด้านการออม เช่น การฝากเงินออมทรัพย์ กับคุณครูอย่างสม่ำเสมอ ปลูกฝังจิตสำนึก มีจิตอาสา ช่วยเก็บกวาดขยะ ทั้งภายในและภายนอกบริเวณอาคารเรียน และโรงเรียน มีปฏิสัมพันธ์ กล่าวคำทักทาย พูดจาไพเราะ มีหางเสียง สามารถทำงาน และเล่นร่วมกับผู้อื่น ไม่ทะเลาะหรือรังแกเพื่อน ด้านสติปัญญา เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา สามารถสื่อสาร มีทักษะการคิดพื้นฐาน แสวงหาความรู้ได้ โดยเด็กสามารถสนทนาโต้ตอบ และเล่าเรื่องให้ผู้อื่นเข้าใจ ตั้งคำถามในสิ่งที่ตนเองสงสัย และพยายามหาคำตอบ อ่านนิทาน และเล่าเรื่องที่ตนเองอ่านได้อย่างเหมาะสมกับวัย คิดแก้ปัญหา และสามารถตัดสินใจในเรื่องง่ายๆได้ สร้างผลงานตามความคิดจินตนาการผ่านงานศิลปะ เช่น งานศิลปะ ฉีก ปะ ติด การปั้นดินน้ำมัน ในปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นตัวแทนเครือข่ายโรงเรียนไตจังหาร เข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด กิจกรรมปั้นดินน้ำมัน ได้รับรางวัลเหรียญทอง การเคลื่อนไหวร่างกาย ท่าทาง ผ่านการเล่นอิสระ สามารถใช้สื่อเทคโนโลยี ผ่านการทดลอง บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย การจัดประสบการณ์เรียนรู้ต่างๆ โดยยึดหลักสูตรสถานศึกษาประถมวัย โดยเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการครบทั้งสี่ด้านอย่างสมดุล เป็นไปตามวิสัยทัศน์การศึกษาประถมวัยของโรงเรียน มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนหัวนางามวิทยา มีกระบวนการจัดการบริหารและการจัดการหลักสูตรประถมวัยอย่างเป็นระบบ โดยประชุมวางแผนในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ระดับปฐมวัย กำหนดแนวทางการจัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมให้เด็กได้บรรลุมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวบ่งชี้ สภาพที่พึงประสงค์ และครอบคลุมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ตามที่หลักสูตรการศึกษาประถมวัยกำหนด มีการศึกษาหลักสูตรแกนกลางปฐมวัย หลักพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อเป็นแนวทางในการกำหนดหัวข้อในการบูรณาการกิจกรรม เพื่อส่งเสริมทักษะต่างๆ ใช้รูปแบบการจัดประสบการณ์ หก กิจกรรม โดยเน้นการจัดประสบการณ์ที่เตรียมความพร้อม เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่นและการลงมือปฏิบัติ โดยนำบริบทของท้องถิ่นมาบูรณาการทำให้เด็กได้เรียนรู้อย่างมีความสุข โรงเรียนหัวนางามวิทยามีจำนวนครูเพียงพอต่อจำนวนนักเรียนตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด สามารถดูแลเด็กได้อย่างทั่วถึง ครูผู้สอนมีความรู้ ประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญ และมีคุณวุฒิที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาประถมวัยโดยตรง สามารถจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้แก่เด็กได้อย่างมีคุณภาพ นำไปสู่พัฒนาการที่ดี และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ปกครอง โรงเรียนหัวนางามวิทยา ส่งเสริมและพัฒนาครูให้มีความเชี่ยวชาญด้านการจัดประสบการณ์ มีความรู้ตามมาตรฐานวิชาชีพ ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมสัมมนา ประชุมตามหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการจัดประสบการณ์ และพัฒนางานในหน้าที่อย่างต่อเนื่อง สร้างวัฒนธรรมการทำงานร่วมกัน ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี มีการนิเทศการจัดการเรียนการสอนจากผู้บริหารและฝ่ายวิชาการแบบจริงจังและจริงใจ ส่งผลให้ครูมีความเชี่ยวชาญ สามารถจัดประสบการณ์สอนได้อย่างหลากหลาย และตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน ครูผู้สอนได้จัดห้องเรียนเป็นมุมประสบการณ์เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตามความสนใจ เช่น มุมบ้าน มุมบล็อก มุมวิทยาศาสตร์ มุมหนังสือ มีการจัดป้ายนิเทศตามหน่วยการเรียนรู้ วันสำคัญต่างๆ หรือเหตุการณ์สำคัญ เพื่อจัดการหาสื่อการเรียนรู้ และสื่อเพื่อการสืบเสาะหาความรู้ให้แก่เด็กอย่างเพียงพอ เหมาะสมกับวัย มีพื้นที่กลางแจ้ง ให้เด็กได้เคลื่อนไหว และเรียนรู้จากธรรมชาติ มีการกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา และจดบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในช่วงปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวัน การตรวจสอบความปลอดภัยของอาคาร บริเวณรอบอาคาร สนามเด็กเล่นอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นพัฒนาการของเด็กอย่างสมวัย และเต็มศักยภาพ โรงเรียนหัวนางามวิทยา จัดหาสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ วัสดุ และอุปกรณ์ เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เช่น การจัดให้มีห้องคอมพิวเตอร์ เพื่อให้เด็กได้ศึกษาและหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้อย่างสะดวก ครูมีการจัดทำสื่อการเรียนการสอน โดยครูได้จัดทำสื่อมัลติมีเดีย เป็นคลิปวิดีโอ การเรียนรู้ เพลงกอไก่ถึงฮอนกฮูก เพลง เอ บี ซี เพลงจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ คลิปวิดีโอชื่อผลไม้ภาษาอังกฤษ และคลิปการสอนการปั้นดินน้ำมัน โดยเผยแพร่ทางช่อง YouTube ครูนีคิสมีซอง เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัยอย่างเพียงพอ หลากหลาย เหมาะสม ตามวัย มีการตั้งกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง เพื่อสะดวกในการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ ข่าวสารกิจกรรมต่างๆกับผู้ปกครองและชุมชนจากทางโรงเรียน โรงเรียนหัวนางามวิทยา ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม เป็นหัวใจสำคัญ เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน เข้ามามีบทบาททุกขั้นตอน ตั้งแต่การร่วมวางแผนเป้าหมาย การให้การสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ การดำเนินงาน และร่วมประเมินผล การให้ข้อเสนอแนะ เพื่อการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้เกิดวัฒนธรรมการทำงานที่เข้มแข็ง นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ยั่งยืน เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้เรียน มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โรงเรียนหัวนางามวิทยา มีการจัดประสบการณ์ให้กับเด็กประถมวัย โดยมุ่งเน้นเด็กเป็นศูนย์กลาง โดยครูจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการที่สมดุลเต็มตามศักยภาพ มีการวิเคราะห์ข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคล จัดทำแผนประสบการณ์ วิเคราะห์มาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ในหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการเด็กทั้งสี่ด้าน จัดประสบการณ์ให้เด็กได้เรียนรู้โดยผ่านการเล่น เพื่อให้เด็กได้ประสบการณ์ตรง เกิดจากการเรียนรู้และมีการใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมตามวัย ครูมีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้เด็กได้ประสบการณ์โดยตรง จากการเรียนผ่านการเล่น โดยลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง และการเรียนรู้รายกลุ่ม เพื่อก่อให้เกิดความมีน้ำใจ ความสามัคคี การแบ่งปัน และการรอคอย เพื่อส่งผลให้เด็กเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข จัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมความสนใจให้แก่ผู้เรียน ชั้นเรียนมีบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความเห็นอกเห็นใจ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันและกัน ซึ่งเป็นแรงจูงใจภายนอกที่กระตุ้นให้ผู้เรียนรักกันอยู่ร่วมกันในชั้นเรียน และปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เด็กนักเรียน ห้องเรียนมีบรรยากาศแจ่มใส กว้างขวางพอเหมาะ โรงเรียนหัวนางามวิทยา มีการจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้น่าเรียน กว้างขวางพอเหมาะ มีมุมส่งเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ มีการจัดตกแต่งห้องเรียนให้สวยงาม สดใส น่าดูน่าอยู่ และน่าเรียน มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์การเรียนการสอนอย่างหลากหลายและเหมาะสมตามวัย โรงเรียนหัวนางามวิทยา มีการประเมินพัฒนาการของเด็กตามสภาพจริง ซึ่งเป็นการประเมินที่เน้นการเก็บข้อมูลพัฒนาการของเด็ก จากประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน หรือจากการทำกิจกรรมต่างๆ ที่เด็กได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ด้วยเครื่องมือ และวิธีการที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การสอบถาม การสำรวจ และการวิเคราะห์ผลพัฒนาการของเด็ก ซึ่งครูผู้สอนจะเห็นพัฒนาการของเด็กได้อย่างรอบด้าน และนำข้อมูลไปใช้ในการปรับปรุงการจัดประสบการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการประเมินผลตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา ติดตามผลการดำเนินงาน และจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองประจำปี ไปปรับปรุงพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วม พร้อมทั้งรายงานผลการประเมินตนเอง ให้หน่วยงานต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง